สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญารัตน์ พวงประโคน ชื่อเล่นต้นข้าวค่ะ วันนี้หนูอยากจะแบ่งปันความคิดเห็น ความรู้สึก และความตั้งใจในการสืบสาน รักษา และต่อยอดภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ในด้านศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม ซึ่งเป็นสิ่งที่หนูรักและภูมิใจมากค่ะ หนูเชื่อว่าวัฒนธรรมไทยเป็นมรดกที่มีคุณค่าและเป็นเอกลักษณ์ที่เราควรรักษาไว้ ทั้งในเรื่องของศาสนา ขนบธรรมเนียม ศิลปะ ประเพณี และดนตรีค่ะ ซึ่งหนูมีโอกาสได้ฝึกเล่นเครื่องดนตรีไทยหลายอย่าง ได้แก่ ฆ้องวง ระนาด โปงลาง โหวด ปี่ผู้ไทย และกลอง หนูมองว่าดนตรีพื้นบ้านไม่เพียงแต่ไพเราะ แต่ยังสะท้อนถึงชีวิต ความเชื่อ และความงดงามของชุมชนไทยค่ะ หนูตั้งใจที่จะพัฒนาความสามารถด้านนี้ต่อไป และถ่ายทอดให้คนรุ่นหลัง เพื่อให้ดนตรีพื้นบ้านไม่เลือนหายไปตามกาลเวลาค่ะ นอกจากนี้หนูยังชื่นชอบการวาดลายไทย ซึ่งเป็นศิลปะที่แสดงถึงความประณีตและความคิดสร้างสรรค์ หนูมีสมาธิและความตั้งใจในการวาดลายไทย หนูเชื่อว่างานศิลปะเป็นช่องทางที่ช่วยอนุรักษ์วัฒนธรรมในแบบที่ร่วมสมัย หนูอยากพัฒนาฝีมือให้ดียิ่งขึ้น เพื่อใช้ศิลปะเป็นสื่อกลางในการเชื่อมโยงคนรุ่นใหม่ให้สนใจวัฒนธรรมไทยมากขึ้นค่ะ